สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปอยุธยากัน อยุธยาเวลาไปหลายๆคนจะนึกถึงแบบพวกกุ้งเผา โรตีสายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เนี่ยเราจะไป ลองพิสูจน์เรื่องของก๋วยเตี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อยุธยาเลย ไปกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ร้านแรกนะ ก็มาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเล็กเลย
ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นหมี่น้ำตกนะ ส่วนอันนี้เป็นเล็กแห้ง มี มะนาวซีกมาให้ด้วย ครับ นี่เดี๋ยวเรามา ลองชิมกันเลย หมี่ขาวนะครับน้ำตก อืม ตัวน้ำซุปเนี่ยค่อนข้างหอมนะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าใส่กะทิอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ต่อมาลอง ตับ อืม ตับเนี่ย ลวกมา ได้ดีเลยนะ นุ่ม นี่เราสั่งเส้นเล็กแห้งไปนะครับ มีหมูแดง มีตับ แล้วก็มี ไส้ มันเป็นเหมือนเส้นเล็กแห้งต้มยำโบราณอะไรประมาณเนี้ย รสชาติก็ จะหวานนำครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กนะครับ ร้านที่สองนะร้านนี้ได้มิชลิน Bib Gourmand ด้วยก็เดี๋ยวไป ลองพิสูจน์กันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ไปกัน มาแล้วนะครับ สั่ง เมนูเดียวกันก็คือหมี่ขาวน้ำตกกับเส้นเล็กแห้ง โดยที่ร้านป้าเล็กเนี่ยเหมือน ก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนในกรุงเทพเลยทั้งสองชามเนาะจะต่างกับร้านลุงเล็กเมื่อกี้นี้นะครับ ที่สั่งแห้งไปจะได้เหมือนคล้ายๆเหมือนยำแห้งมาเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมน้ำตกกันก่อน ในนี้ก็จะมี ลูกชิ้น แล้วก็หมู ชุบชุบมีแค่นี้ ไม่มี
ตับ อืม เพราะไม่ได้สั่งตับหรือเปล่า อร่อยเลย อืมหมูนุ่มมาก หมูหมักมาดีแล้วก็นุ่มมาก ลูกชิ้น อืม ลูกชิ้น หมูจะมี ความหอมพริกไทย อร่อยอร่อย เดี๋ยวเรามาลองชิมแห้งกัน อันนี้คือเขาใส่พริกมาให้ด้วยนะแต่มันไม่ได้รู้สึกเผ็ดขนาดนั้น
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าร้านป้าพรนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ ได้มิชลิน Bib Gourmand ล่าสุดเลยเนาะก็เดี๋ยวไปลองดูรสชาติกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปกัน
แล้วตอนนี้ได้มาแล้วนะครับสั่งเป็นบะหมี่เหลืองต้มยำเนาะ มีหมูแดง แล้วก็มีลูกชิ้นปลา เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ รสชาติจะหวานนำ หมูแดง หมูแดงหอมดีนะครับอืม กลิ่นหอมค่อนข้างชัดเลย